เนี่ยครับ เอฟ ซี ครับ ร้องหน้าตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยฟังเสียงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเสียงกระรอกป่านะครับกระรอกแดงนะครับ ตัวนี้เงียบนะครับเดี๋ยวพาดูตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมใส่กับดักไว้ตรงนั้นนะครับสองคันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะโดนไหมนะครับ เนี่ยครับกระรอกร้องนะครับ สู่ช่องบ่าวใต้นะครับ วันนี้นะผมก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาดักกระรอกนะครับเนี่ยในป่านะครับ เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะครับเพราะว่า ดูเปียกๆเลยครับมาแล้วนะเจอแล้วเจอตัวแล้ว เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นกระโดดเมื่อกี้ครับมันตกใจผมนะครับเนี่ย นะครับนะครับกลางจอนะครับไปแล้ว นะครับ นะครับกลางจอโดดลงไปแล้วนะครับ กระรอกแดงนะครับผม ก็มีเยอะเลยนะครับแถวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเยอะพอสมควรนะครับผมก็ วันนี้ก็มาสอนกับดักนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นกับดัก แบบ โค้งนะครับแล้วก็แบบกงนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะเป็นข้าวโพดนะครับนี่ครับ นี่ครับเหยื่อ ข้าวโพดนี่ผมปลูกเองนะครับก็เลย ไอ้ตัวไหนที่ฝักไม่สวยก็เลยมาลองดักกระรอกดูนะครับเนี่ย หมายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีเยอะนะครับตอนเช้าๆครับมันร้องนะครับผมได้ยินเสียงมันร้องเต็มนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ จะพา เอฟ ซี ไปดักกันเลยนะครับดักตามเครือไม้นะครับผมวิธีการดักนะครับ แล้วไอ้พวกกับดักโค้งๆอย่างนี้นะครับเราต้องมัดไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มัดไว้นะผมบอกแล้วว่าหายนะผม ผมเคยดักแล้วหายนะครับเดี๋ยวก็จะพา เอฟ ซี ไปดักกันเลยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็ลงไปนะครับคลิปอ่ากับดักไม้ไผ่นะครับไอ้แก้วนะครับ ทางภาคใต้เรียกไอ้แก้วนะผม ก็มาดักให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดักจริงแล้ววันนี้ครับ นี่ครับหมายของเรานะ มันก็จะไต่อยู่ตามเครือนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดักนะครับ วันนี้นะครับถ้าถ้าผมมายิงนะครับก็น่าจะได้นะครับแลนนะครับผมเพราะว่า วันนี้ฝนตกนะครับแลนมันก็จะขึ้นตามต้นไม้นะครับมัน จะมาอาบแดดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีโอกาสผมจะพา เอฟ ซี เดินหาแลนนะครับผมเนี่ยครับ เผื่อได้ยิงสักตัวสองตัวนะครับแลนนะครับ อยู่แถวนี้ก็แลนเยอะนะครับ ก็ลงไปให้ เอฟ ซี ดูนะครับคลิปที่แล้วนะครับเจอแลนไต่อยู่บน เขาน่าจะเรียกว่าต้นงิ้วนะครับต้นงิ้วป่านะครับต้นสูงๆนะครับ มันสูงเกินนะผม เนี่ยครับ ก็เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวบริเวณนี้ผมจะดักทิ้งไว้สักสักสามสามหลังครับ เนี่ยเพราะว่าดักเยอะก็ไม่ได้ครับ กระรอกมันอยู่มันอยู่กระจายไปทั่วครับมันไม่อยู่จุดเดียวครับครับ พวกนกปลอดนกอ่า กรงหัวจุกก็เยอะนะครับนกบินหลานกบินหลาดงนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะเอาเสียงมาเปิดล่อให้ดูนะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันร้องเต็มแล้วเนี่ยเครือเงี้ยเนี่ยได้ครับ ถ้าเป็นเครือนี้ก็ดักได้นะครับเนี่ย เครือไม้เงี้ยเนี่ยดักได้เลยนะครับ เนี่ย เป็นเครืองี้ เหมาะเลยครับเนี่ยมันก็จะไต่ลงมากินครับแต่ว่า ต้องรอเย็นๆนะครับเนี่ยเดี๋ยว จะพามาดักเนี่ยผมเห็นที่ดักแล้วนะครับตรงนี้ครับ เนี่ยผมเจอหมายแล้วครับ ตรงนี้น่าจะเหมาะเลยนะครับ นี่ครับต้นไม้ล้มนะครับ ผมก็จะดักในต้นไม้นะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ล้มนะผม เมื่อกี้ก็เจอมันไต่อยู่ครับนี่ครับเดี๋ยวมาขอวางกับดักก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเมื่อกี้ก็ไต่อยู่ข้างหน้านะครับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้ครับตัวหนึ่งครับแต่วิ่งไปแล้วครับข้างล่างครับนี่ครับ มันจะมีเครือข้างหน้าเรานะครับ น่าจะเป็นรังของมันนะครับเครือนี้ครับเห็นตลอดนะผมนี่ครับ เดี๋ยวก็จะพา ดักนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการดักนะครับว่าดักยังไงนะครับเดี๋ยวดักเสร็จผมจะให้ดูนะเพราะว่า ผมต้องถือกล้องนะครับถ่ายมือเดียวนะผมมันไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับเนี่ยผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย เนี่ย เอาแล้วนะเมื่อกี้นะครับเนี่ยคันหนึ่งนะครับ เนี่ยหมายของเราก็จะเอาเป็นเครือไม้อย่างนี้นะครับเอากะว่า มันไต่เข้ามากินนะครับผมเนี่ยมันก็จะไต่มาตามเครือไม้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นไม้ล้มนะครับเนี่ยมันจะหากินทั้งวันแล้วกระรอกนะครับถ้ามันหิวนะครับเนี่ย ก็วิธีการก็ใส่ประมาณนี้ครับผมก็จะมัดเอาเนี่ยเถาวัลย์ครับ มัดยึดตรงนี้ไว้หนึ่งที่แล้วก็เนี่ยปลายนี้หนึ่งที่นะครับเนี่ย แล้วเราก็จะใช้เป็นข้าวโพดเนี่ยครับข้าวโพดสีออกแดงๆนะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมปลูกเองครับอยู่บ้านครับมันไม่ค่อยสวยก็เลยเอามาดักกระรอกนะครับผมนี่ครับไม่ได้ซื้อมานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะผมก็จะมัดไว้อีกทีหนึ่งครับ เวลามันติดนะผมบอกแล้วว่าไอ้พวกนี้ไม่อยู่นะผมเคยแล้วนะครับ มันติดแล้วมันแรงมันเยอะนะครับกระรอกนะครับผมผมเคยทำหายตัวหนึ่งครับกับดักนะครับ ขนาดมัดไว้อย่างนี้นะครับมันกัดนะครับมันโดนไม่จังนะครับมันก็เลย หันหัวมากัดกับดักกับเชือกเนี้ยขาดนะครับผมเนี่ย ก็จะให้ดูหน้าตาของ วิธีการดักกับดักเหล็กแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ผมก็จะดักแบบนี้ตลอดเลยนะครับถ้าเป็นตามเครือไม้นะครับ แต่ว่าจะดักห่างๆนะผมเนี่ยยังไงก็เข้าแน่ครับ ถ้ากลางคืนจะเป็นพวกพวกหนูนะครับ พวกหนูต่างๆนะครับที่มันหากินตอนคืนนะครับเนี่ยหนู หนูนะครับหนูหางยาวหรืออะไรประมาณนี้ครับเนี่ยจะเข้ามากินข้าวโพดนะครับ เนี่ยครับก็แต่ก่อนก็สีมันขาวๆนะครับแต่ว่า มันโดนน้ำเยอะครับก็เลยกลายเป็นสนิมนะครับผมก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่ก็ถือว่าพรางตาได้ดีครับกระรอกไม่ไม่ตกใจนะครับ เพราะว่าผมได้มันเยอะแล้วนะครับกระรอกนะครับกับกับดักตัวนี้นะครับดักง่ายๆแล้วผมไม่ต้องไป ยุ่งยากนะครับกับดักนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูหมายใหม่นะครับเนี่ย อู้ป่าวันนี้ก็เขียวมากครับผมเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนฝนตกนะครับแต่ก็ไม่ค่อยหนักมากนะครับ มันจะอยู่ตรงตรงเครือนั้นนะครับที่ผมเห็นนะครับ มันวิ่งเข้าไปนะครับนะครับ บริเวณนี้ผมเห็นอยู่สองสามตัวนะครับนี่ครับเมื่อเช้ามันก็มาร้องครับ นี่ครับวันนี้ครับแดดกำลังออกนะครับเมื่อคืนฝนตกก็พอใช้ได้นะครับ ก็พอเปียกๆนะครับ วันนี้ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอ เจอแลนนะผมเนี่ยครับ ถ้าเราโชคดีเดินไปเจออาจจะเจอแลนนะครับ นี่ครับนะครับ ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดัก ตรงนี้อีกอีกคันนึงนะผมเนี่ย เอาไปดักอีกอันนึงนะครับแถวนี้ครับ จะไม่ดักเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่เยอะนะครับกระรอกครับมันอยู่ห่างๆครับ อยู่ตัวสองตัวนะครับก็จะดักฝั่งนู้นก็ได้ครับคันนึงครับหมายเดิมเรานะครับ หมายเดิมที่ผมเคยพา เอฟ ซี ไปดักนะครับ เนี่ย ก็ตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ เนี่ยกับดักผมเอามาแค่เจ็ดคันนะผมไม่ได้ดักเยอะนะครับ กะว่าได้สักสองสามตัวก็พอกินแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวตามไปดักหมายใหม่กันเลยครับ หมายนี้ก็ทิ้งไว้นี่นะครับเดี๋ยว เย็นๆนะผมจะขึ้นมาดูนะผมตอนเย็นๆนะครับเนี่ยช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ดักทิ้งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดักอีกหมายนึงนะครับผม อ๋อเขาลูกนี้ถือว่ากระรอกเยอะนะครับสัตว์ป่าเยอะนะครับ แต่ว่าบางทีผมก็ต้อง save ตัวเองนะครับ สัตว์บางอย่างก็เป็น สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผมก็ ยังไงก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ถ้าบางทีอาจจะเห็นผมมาดักแล้วไม่ได้ตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่ถ่ายลงนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ แต่ถ้าถามว่าได้ไหมผมบอกแล้วว่าได้นะครับ สัตว์อะไรที่ท่านเห็นในคลิปได้หมดนะผม ที่ผมดักที่ผมบอกไปนะครับ มีตัวหมดนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับผมก็เคยมาดักแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยหมายนี้ครับเคยมาดักเมื่อคลิปนานแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับนานมากครับ เคยมาดักแล้วก็ได้ตัวด้วยนะครับคลิปนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมัด ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่มัดไว้นะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลากระรอกเข้ามานะครับก็จะเข้ามาฝั่งนี้นะครับ หรือไม่ก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับเข้ามาสองทางนะครับ เราก็จะมัดกับดักนะครับไว้อย่างนี้นะครับถ้ามัดมันจะตกนะครับผมเนี่ยมัดให้มัน เอาเถาวัลย์ที่อยู่ใกล้นะครับมัดนะครับเนี่ยตึงไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวพอกระรอกเข้ามากินครับก็จะมาตามนี้ครับเข้ามากินครับ เอาหัวเข้าไปประมาณนี้ครับก็เข้าไปกินครับ ก็จะทับคอพอดีนะครับกระรอกทนนะครับผม กับดักตัวนี้ครับถ้าเป็นหนูนะครับตายสนิทแล้วแต่ว่าถ้าเป็นกระรอกไม่ตายคาที่นะครับ ถ้ามาดูก็ ไม่ตายนะผมเคยได้ครับไม่เคยตายสักตัวนะครับเนี่ยเพราะว่ากระรอกมันตัวใหญ่นะครับตัวเท่าแขนนะครับแรงก็เยอะด้วยนะครับเนี่ย ก็หมายนี้ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับที่ผมเคยมาดักแล้วได้ตัวนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะดักให้ดูประมาณนี่ครับสองคันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดักเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ยังเหลือกับดักอีกอยู่ห้าหลังนะครับ แล้วก็มี กับดักตัวนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้นะครับก็จะดักเป็น อ่ากระแตนะครับเพราะว่ากระแตอยู่นี่ก็เยอะนะครับพวกกระแตกระจ้อนนะครับ เดี๋ยวก็จะดักทิ้งไว้ ตามกิ่งกิ่งไม้นะครับใต้ต้นไม้ครับ เนี่ยถ้าได้กับดักตัวนี้ผมจะปล่อยให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่าเหยื่อข้าวโพดนะครับจะเข้าดีไหมครับข้าวโพดสีนี้นะครับ จะดึงดูดมันไหมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดูนะครับกับดักตัวนี้นะครับอีกคันนึงนะครับ ก็จะดักทิ้งไว้ตามกิ่งไม้ใกล้ๆนี่ครับ เพราะมันเยอะนะครับกระรอกกระแตมันเยอะครับมันเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยก็มีแต่รอยของมันกินครับข้างๆต้นไม้นะครับ เนี่ยแดดกำลังออกเปรี้ยงๆนะครับ วันนี้น่าจะมีแลนนะครับผมเพราะว่า ฝนตกนะครับเดี๋ยว สายๆนะครับผมจะขึ้นมาหาแลนนะครับผมเนี่ย ขึ้นมายิงแลนนะครับ ก็วันนี้ก็ ดักให้ดูแค่สามคันนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวได้ไม่ได้ก็มาลุ้นกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวตอน เย็นผมจะขึ้นมานะผมเนี่ย ไปครับไปดักอีกคันนึงครับเดี๋ยวหาหมายก่อนครับตัวนี้จะเป็นดักกระแตนะผม เอาเป็นกระแตนะครับตัวนี้นะครับ ดักใกล้ๆกันเลยก็ได้ครับกระแตเยอะนะครับแถวนี้ สัตว์ป่าเยอะนะผมบอกเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะดักตรงนี้เลยก็ได้นะดักทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้ครับใกล้ๆนะครับ ไม้ก็ไม่ค่อยสวยมากครับแต่ว่า ผมก็คิดว่ามันน่าก็น่าจะวิ่งอยู่นะครับ เนี่ย เผื่อกระแตวิ่งตามขอนไม้นะครับ มันหากินไปทั่วครับกระแตครับก็จะดักกับดักของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกับดักกระแตนะผมเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาเหยื่อสักอันนะครับล่อไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ เนี่ย ล่อไว้ข้างหน้าสักตัวหนึ่งครับแล้วก็ แขวนตัวสีแดงไว้ข้างบนนะครับเนี่ย กับดักตัวนี้นะครับผมเคยดักได้ อ่าพังพรเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับก็คือ เอาไข่นะครับใส่นะครับพังพรนี่ไม่ต้องไม่ต้องดักยากเลยนะครับพังพรนะครับที่ผมเคยดักนะครับ ก็คือว่าจะเอาไข่นะครับมาเกาะเกาะตรงกลางนะครับแทนข้าวโพดนะครับ แล้วก็ตัวกับดักนี่ก็ขอให้ใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นพังพร ก็พอจะได้นะครับตัวนี้ครับแต่ว่าเล็กไปนะครับกับดักนะครับ ต้องซื้อเบอร์ใหญ่นะครับกล่องใหญ่ๆนะครับเนี่ยเป็นกับดักหนูเนี่ยแต่ว่าต้องใช้เป็นกล่องใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไข่นะครับใส่เนี่ยครับแทนข้าวโพดนะครับเป็นเหยื่อนะครับไข่ของเรานะครับ ไข่ไก่นี่ครับแล้วก็ เอาไปวางตรงที่ ตรงที่เป็นท่อนะครับเป็นท่อเก่าๆนะครับเป็นท่อที่ว่า อ่าท่อน้ำท่ออะไรนะครับมันชอบเดินลัดท่อน้ำนะครับหรือว่าเห็นมันเดินบ่อยๆนะครับ พังพรนี่เข้าง่ายมากครับผมดักได้หลายตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะครับ เนี่ยแล้วก็พอดักเสร็จนะครับก็เอาไข่นะครับอีกอีกลูกนึงนะครับ ต่อเข้าไปข้างบนนะครับ อ๋อผมลืมบอกนะครับเป็นไข่เน่านะครับ ไข่เกือบเน่านะครับเอาเอาไข่ที่ว่า ไก่มันไม่ฟักนะครับมาดักนะครับ เอาเอาเอามาเอามา มาดักนะครับผมไข่ที่ว่ามันฟักแล้วมันไม่ออกนะครับ เอามาใส่สองลูกนะครับลูกนึงใส่ตรงนี้อีกลูกนึงก็ โรยข้างบนนะครับให้มันมีกลิ่นนะครับแล้วก็เอาเปลือกไว้ข้างหน้าอย่างนี้ครับเหมือนข้าวโพดเนี่ย แล้วข้างๆนี้ก็หากิ่งไม้นะครับเสียบๆให้กับดักมัน ไม่คลอนไปคลอนมาครับเสียบๆไว้ก็ใบไม้ปกนิดๆนะครับเนี่ยครับปกนี้ครับ ปกไว้ข้างบนนิดๆนะครับ ผมดักได้บ่อยนะครับอ่าพังพรนะครับดักง่ายมากครับผมเนี่ย พังพรนี่ถือว่าผมได้เยอะนะครับเนี่ย ครับอุ้ยเมื่อกี้เสียงกระรอกครับ โอ้ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการดักนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะครับเนี่ย ชัดๆเลยครับเนี่ย ตีเป็นกีบเลยนะผมเนี่ยโอ้โห ตัวนี้เป็นเก้งนะผมเนี่ยเก้งนะครับ เนี่ยรอยตีเป็นกีบนะครับ สองกีบนะครับเก้งเยอะนะครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูกระทิงนะครับ ขึ้นไปดูกระทิงนะครับผมกระทิงกับวัวแดงครับแล้วก็พวกสัตว์ต่างๆนะครับรอยตีนพวกเก้งพวกกวางครับเยอะนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเก้งนะผมเนี่ยเล็กๆนะครับสองกีบไม่ค่อยใหญ่มากครับ เนี่ยครับอุดมสมบูรณ์มากครับเนี่ยต้นหวายก็เยอะนะครับ ป่าหวายก็เยอะนะครับผม บางทีผมขึ้นเอาหวายไปแกงกับหน่อไม้นะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะไปดักอ่า กับดักเหล็กพวกนี้ให้ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายังเหลือ ยังเหลือเยอะนะครับเนี่ยกระดักก็เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าคันนะครับผม ห้าหลังนะครับ ผมก็จะไปดักนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็จะไปดักแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม